วายสองตัวเชื่อมสองกลมแล้ววายมาหนึ่งตัว combo เจ็ดยังไงครับทุกคนแล้วไหลต่อยังไงสวยๆแล้วเหยียบไหลลงมาใหม่ยังไงสี่เหลี่ยมบล็อกแล้วเหยียบขวาลงมาใหม่โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนแตกรวม6,570 บาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมเส้นทางมาจอง2คนวันนี้เรามาถึง250 บาทก่อนอื่นนะครับขออนุญาตขยับเปลี่ยนไปก่อนเลยตานี้สัก10 บาททุกคนกดยืนยันเปิดเทอร์โบหมุนเริ่มหมุนได้เลยว่าทุกคนหมุนแรกขอสวยๆอย่าลองหมุนแรกหมุน2หมุน3 combo 5ยาววาย1ตัวไหลลงมาอย่างงี้เชื่อม2ยาว2กลมแล้วเหยียบลงมาสี่เหลี่ยมบล็อกเข้าไปวายมาอีก2ตัวเชื่อมยังไง5 2วายมาอีก2ตัว combo สาลาย2ยาวแล้วเหยียบขวาลงมาใหม่เรียบร้อยเลยอย่างนี้ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงโอ้โหยังไงครับเชื่อม3วาย3ตัว combo 5ยาว5กลม2กลมแล้วเหยียบลงมาใหม่เชื่อม7เข้าไป300 บาทเหยียบขวาลงมาใหม่นิดนึงโอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้สวยๆเหยียบต่อเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega แน่นอนทุกคนโห1,061 บาท เราไปดูกันต่อเลยเยี่ยลงมาเชื่อม2ยาว2กลมแล้วเยี่ยลงมาใหม่ combo 5ยาวมาไหมและไหลลงมาต่อสาลายอมเพียงสี่เหลี่ยมบล็อก2ยาวและไหลลงมาต่อ combo 5กลมเข้าไปโอ้โห5ยาวดีดาและเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปอีกแล้วจังหวะนี้ทุกคน super mega แน่นอน 1,002 บาท ไปดูกันต่อเลยครับว่ายังไงทุกคนตอนนี้ยาวๆไปก่อนและไปกันต่อเลยและเหยียบลงไปไหลลงมาต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึง combo 2ยาวเข้าไปวาย2ตัวเชื่อม2กลมและเหยียบขวาลงมาใหม่ยังไงครับเนี่ยคนเชื่อม7เข้าไปยังไงเชื่อม2 3กลมสวยๆของแท้และเหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้ว super mega แน่นอนทุกคน 3,942 บาท ไปลงกันต่อเลยเหยียบลงมาใหม่ combo ยังไงครับวาย2ตัว combo โอ้โหสี่เหลี่ยมบล็อกแล้วเหยียบเลยลงมาใหม่เรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้ว super mega แน่นอน730 บาท และเราไปดูกันต่อเลยครับว่ากันทุกคนตานี้ยาวๆไปก่อน และเหยียบลงมาใหม่ได้แล้วก็เป็นละ50 บาทและไหลลงมาต่อ combo 5กลมวาย1ตัว2ตัวโอ้โหไม้2ตัว combo 2กลมวาย3ตัวเชื่อมสาลาย5กลมและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo 5ยาวไปวาย1ตัว combo โอ้โหยังไงสี่เหลี่ยมบล็อกและเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้ super mega ทุกคนโอ้โห 5,680 บาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนเจ้าๆกันเลยตอนนี้ไปลุ้นกันต่อยาวๆได้เลยโอ้โหแล้วเหยียบลงมาไหลลงมาต่ออีกนิดนึงทุกคนว่ายังไงตานี้และอีกหน่อยนึง combo 5กลมเข้าไปแล้วไหลลงมาใหม่เชื่อม3กลมและเหยียบต่อยังไงครับทุกคนวายมาแล้ว2ตัว combo 5กลมสาลายและเหยียบ สวยๆเงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกแล้วก้อนโตธรรมดา 1,512 บาท ไปลุ้นกันต่อได้ครับว่ายังไงทุกคนตานี้ได้เหยียบลงมาใหม่เรียบร้อยเลยวาย2ตัวเชื่อม2กลมแล้ววายลงมา1ตัว combo 7ยังไงครับทุกคนแล้วไหลต่อยังไงสวยๆแล้วเหยียบไหลลงมาใหม่ยังไงสี่เหลี่ยมบล็อกแล้วเหยียบขวาลงมาใหม่โอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคน super mega แน่นอนแตกทั้งหมด 6,570 บาท ยาวๆได้เลยครับทุกคนยาวๆได้เลยว่ายังไงตอนนี้โหบึ้มบัมซัมเบ้ของจริงไปลุ้นกันต่อเหยียบลงมาใหม่ combo 2ยาวและไหลลงมาใหม่นิดนึงยังไงทำให้ทุกคนเหลือที่เชื่อและเหยียบ เชื่อม5กลม2กลมและโหยไม่ใช่5กลม5ยาวนี่นะ ไหลลงมาได้วาย1ตัว combo 5กลมไหลลงมาใหม่ช้ำใหม่3กลมไปแล้วแล้วเหยียบลงมาต่อ combo 5กลมแล้วไหลลงมาอย่างนี้สาหร่ายไปแล้ววาย1ตัว combo 3กลมและวายลงมาอีก1ตัว combo 5ยาวและอย่างนี้เรียบร้อยเชื่อม7 4 5แล้วเหยียบขวาลงมาใหม่เรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก็ต้นทุนแตกไปแล้ว super mega แน่นอนโอ้โห6,140 บาทครับทุกคน เราไปลุ้นกันต่อเลยครับว่าทุกคนตอนนี้ยาวๆไปก่อนโหบึ้มบัมซัมเบ้ของจริงและเหยียบเจ็บลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึง combo 3กลมและเหยียบไหลลงมาใหม่ combo 2กลมและวาย1ตัวไหลลงมาใหม่เชื่อม5ยาวแล้ววายลงมา1ตัวเชื่อม5ยาวเข้าไปต่ออีกรอบนึงโหเรียบร้อยสาหร่ายมาไม้วาย3ตัว3กลม4เหลี่ยมบล็อกและเหยียบต่อเรียบร้อยเลยอย่างนี้ทุกคนเงินรางวัลก็โตทุนแตกแล้ว super mega แน่นอน6,157 บาท โอ้โหทุกคนสำหรับวันนี้ผมเล่นได้เยอะเกินถูกมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่านะครับทุกคนบ๊ายบาย